เรื่องภรรยาเจ็ดประเภทในพระไตรปิฎกนะครับ ภรรยาเนี่ยในพระไตรปิฎกเนี่ยจะกล่าวถึงผู้ครองภรรยาไว้อยู่เจ็ดแบบนะเจ็ดแบบนะหนึ่งเลยภรรยาเยี่ยงเพชฌฆาต สองภรรยาเยี่ยงโจร สามภรรยาเยี่ยงนาย สี่ภรรยาเยี่ยงแม่ ห้าภรรยาเยี่ยงน้อง หกภรรยาเยี่ยงเพื่อน เจ็ดภรรยาเยี่ยงทาสนะอันนี้อยู่ในภริยาสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสามนะครับภรรยาเยี่ยงเพชฌฆาตเป็นยังไงหมายความว่าภรรยาที่ไม่หวังดีกับสามี นะคิดคิดร้ายคิดจะทำร้าย ยินดีในชายอื่นดูหมิ่นสามีไม่ได้อยู่ด้วยความพอใจอะไรเลยคือเหมือนกับอยู่เอาศัตรูมาอยู่ข้างตัวเนี่ยเขาเรียกภรรยาเยี่ยงเพชฌฆาตหมายปองคิดร้ายกับเรานี่ครับเขาเรียกภรรยาเยี่ยงเพชฌฆาตนะส่วนภรรยาเยี่ยงโจรคือ เหมือนปล้นเหมือนโดนปล้นตลอดเวลาภรรยาเยี่ยงโจรคือมุ่งต่อทรัพย์ทำให้ผลาญสมบัติอ่ายักยอกทรัพย์ขโมยทรัพย์สินไปขายอ่าทำให้ทรัพย์สินของเราอ่ะสูญเสียไปอันนี้ภรรยาเยี่ยงโจรนะเขาเรียกเห็นแก่เงินเห็นแก่เงินเห็นแก่ทรัพย์เป็นใหญ่ไม่ได้คิดทำร้ายนะอันนี้มุ่งแต่เอาทรัพย์อย่างเดียวเขาเรียกว่าโจรีภรรยา ต่อมาไอยาภรรยาภรรยาเยี่ยงนายภรรยาภรรยาเหมือนเจ้านายนะภรรยาเหมือนเจ้านายในในพระไตรปิฎกจะบอกว่าภรรยาเป็นภรรยาที่ชอบข่มสามีปากร้ายเกียจคร้านและกินจุ นะครับไม่ค่อยใส่ใจการงานเหมือนนายสั่งอย่างเดียวนี่ภรรยาเยี่ยงนายนะครับ แล้วก็มาตามาตาภรรยานี่ภรรยาเหมือนแม่ห่วงใยเหมือนแม่ห่วงใยลูกกินข้าวหรือยังเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนี่ภรรยาเยี่ยงแม่ภรรยาเยี่ยงน้องก็คืออ่ะเกรงใจคอยตาเหมือนน้องที่เกรงใจพี่เหมือนน้องที่รักพี่นะเคารพสามีเหมือนน้องเคารพพี่อย่างนี้ภรรยาเยี่ยงเพื่อนคือคุยกันได้เหมือนเพื่อนอันนี้ก็ดีนะเป็นภรรยาเหมือนเพื่อนนี่ชัดเจนง่ายๆต่อมาทาสีภรรยาภรรยาเยี่ยงทาสเนี่ยก็คือเป็นภรรยาที่ เป็นอีเย็นโดนขู่ตะคอกทำร้ายเอ่อหรือทำร้ายจิตใจก็อดทนไม่โกรธตอบยังไงก็รักเหมือนข้าทาสที่รักนายเหลือเกินนี่เขาเรียกว่าภรรยาเยี่ยงทาสนะ ก็มีภรรยาเจ็ดประเภทนะท่านสอนว่าให้สำรวจว่าเราเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงนะก็คือเราเป็นภรรยาประเภทไหน ถ้าเป็นผู้ชายก็คือเราอะชอบภรรยาประเภทไหนที่จะเลือก เอามาเอามาเป็นครองคู่นะจริงๆแล้วเนี่ยภรรยาเจ็ดประเภทเนี่ยเราสามารถใช้ประยุกต์กับสามีเจ็ดประเภทและก็คู่ครองเจ็ดประเภทด้วยนะไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามเช่นเราก็ดูว่าคู่ครองของเราเนี่ยเป็นคู่ครองเยี่ยงเพชฌฆาตไหมอ่าคิดจะทำร้ายเราไหมคู่ครองของเราเหมือนเป็นคู่ครองเหมือนโจรไหมเหมือนนายไหมเหมือนแม่ไหมเหมือนน้องไหมเหมือนเพื่อนไหมเหมือนทาสไหมอย่างเงี้ยนะก็ไว้ประยุกต์ได้นะ